สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศรีบานุมหมัดนะคะ มาจากวิทยาลัยการอาชีพกาญจนาภิเษกหนองจอกค่ะ ชื่อโครงการก็จะชื่อว่าเครื่องรับแสงพลังงานจาก แสงอาทิตย์อัตโนมัตินะคะ เครื่องนี้จะใช้งานโดย เซ็นเซอร์รับแสงอะค่ะ เป็นตัวหลักก็จะ ทำให้โซลาร์เซลล์อะค่ะ หันหมุนตามแสงอาทิตย์ การใช้งานของเรานะคะ ต่อใช้กับ แผงวงจรอีกทีนึง ก็จะไปชาร์จเข้ากับแบตเตอรี่ การชาร์จโซลาร์เซลล์อะค่ะ จะชาร์จอยู่ที่ประมาณ 5-6 ชั่วโมง ต่อ 100 วัตต์ จะทำให้ตอนคืนนะคะ เราจะเปิดไฟใช้ได้
ได้นานไหม
ได้ประมาณ 6 ถ้าใช้ได้ก็ประมาณ 12 ชั่วโมงค่ะ ประมาณนี้